ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
ก็
แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ทุกท่านที่เดอะช็อคณตรงนี้แหละครับแล้วก็พร้อมแล้วที่จะฟังประสบการณ์ของคุณบอยนะประสบการณ์ที่คุณย่าถ่ายทอดให้ฟังนั่นเองเนี่ยนะครับเรื่องของท้องแรกของคุณย่าคืออย่างไรตอนนี้บอยอยู่กับเราที่นี่ครับสวัสดีครับบอย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีฮะลองเล่าเรื่องนี้ให้พี่แล้วก็แฟนรายการฟังหน่อยสิท้องแรกของคุณย่าคืออะไรยังไงอะครับ
ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
อือฮึ
ชาว FC ทุกท่านเลยนะครับกับ The Shock เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่พ่อผมเล่าให้ฟังจากคุณย่านะครับเรื่องเกิดมาประมาณ60กว่าปีได้แล้วครับ
ครับ อืม ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับท้องคนแรกของคุณย่าครับนั่นคือพี่ชายของพ่อผม
อ๋อเป็นพี่ชายของคุณพ่อ
ถูกต้องครับ
อืม
ก็ มีเรื่องมันมีอยู่ว่าคือวันนั้นเนี่ยยายเหมือนย่าเนี่ยเหงาครับก็เลยจะไปหาหมอตำแยเหมือนจะไปคุยด้วยหลายๆเรื่องครับ
อืม ครับ อืม
เพราะว่ามันเป็นการท้องครั้งแรกก็เลยกังวลเล็กๆน้อยอยากจะไปถามอะไรให้แน่ใจก็เลยเดินไปหาหมอตำแยเพียงคนเดียวครับ
ครับ อืม
พอไปถึงก็กล่าวสวัสดีกับหมอตำแยหมอตำแยก็เลยพูดขึ้นมาครับ ว่า ท้องคนแรกเนี่ยท้องแก่แล้วนะจะคลอดแล้วเนี่ยไม่ควรที่จะออกไปไหนมาไหนคนเดียวนะ
อืม ครับ อ๋อ
เนี่ยระวังตัวไว้บ้างเนี่ยใครสั่งให้สอนออกมาอย่างนี้คนเดียวตลอด
อืม
เดี๋ยวด้วยความที่คุณย่าเนี่ยเป็นคนที่อัธยาศัยดีมักจะสนิทกับคนข้างๆบ้านเสมอคุณย่าก็เลยงงว่าเอ๊ะ
ครับ
ปกติก็เราก็รู้จักคนแถวนี้กันหมดนี่หว่าเราจะไประแวงอะไรก็เลยถาม
อืม
ว่าก็แล้วจะ ระแวงทำไมเหรอคะก็คือเราก็มีแต่คนรู้จัก
ครับ
หมอตำแยก็แค่บอกว่า
<clears throat>
ก็แล้วแต่มึงอะประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ก็ให้ดูแลตัวเองดีๆจนย่าก็สงสัยไว้ในใจว่าทำไมหมอตำแยถึงพูดแบบนี้
อืมๆ
ทำไมหมอถึงพูดแบบนี้ก็ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ก็เลย
ครับ
เดินกลับขอตัวลากลับก่อนครับ
อืม
ตอนนั้น ตอนนั้นคือแม้แต่เพื่อนแม้แต่ใครก็แบบมักจะทักว่าอย่าออกไปไหนมาไหนคนเดียวคือท้องมันแก่แล้ว
อืม
ในมุมในความคิดของย่าในตอนนั้นก็อาจจะคิดว่าเขาอาจจะเป็นห่วงเรา
อืม
อาจจะเป็นห่วงเกี่ยวกับโจอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
คือช่วงนั้นเนี่ยปู่ผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาว่างครับ มักจะติดงานติดอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับก็เลยย่าเนี่ยมักจะอยู่คนเดียวตลอด
อืม
แล้วช่วงประมาณคืนนั้นนี่แหละครับคืนนี้ ย่าต้องนอนคนเดียวครับเพราะว่าปู่ไม่ว่างครับ
<clears throat>
ที่จริงปู่เขาบอกจะกลับคืนนี้ย่าก็เลยทำอาหารเย็นอะไรเนี่ยเก็บเอาไว้หมดเก็บเอาไว้หมด
อืม
แต่ ปู่เนี่ยครับขอแยกตัวไปกินเหล้ากับเพื่อนแต่ไม่ได้บอกกับย่านะครับย่าไม่รู้
อืม
คือปู่ไม่ได้บอกก็เลยไม่ได้กลับบ้านไปกินเหล้ากับเพื่อนแล้วคืนนั้นเนี่ยย่าต้องนอนคนเดียวแต่ย่าเขาไม่รู้ย่าเลยเนี่ยไม่ได้ล็อกประตูหน้าบ้านเอาไว้ครับ
อืม ครับ
จะล็อกแค่หน้าต่างแต่ว่าประตูหน้าบ้านเนี่ยไม่ได้ล็อกเพราะว่ากังวลกลัวปู่เนี่ยกลับมาจะเข้าบ้านไม่ได้
อืม
คืนเป็นคืนนั้นที่นอนครับคืนนี้ที่นอนหลังจากที่ออกไปหาหมอตำแยปกติย่าจะไม่ค่อยออกไปไหนเลยมีแค่
อืม
รอบนี้ที่ออกไป
ครับ
หลังจากที่กลับมาครับก็นอนเป็นปกติทุกอย่างกางมุ้งปูที่นอนอะไรเสร็จ
อืม
ทุกอย่างนอนไปได้สักพักนึงใหญ่ๆจู่ๆนะครับมันก็มีเสียงเคาะครับเป็นเสียงเคาะเหมือนเสียงเคาะไม้
อืม ครับ
ตึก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 เคาะตอนแรกย่าก็อาจจะคิดว่าอะไรมันอาจจะกระทบก็ได้
อืม
อาจจะกระทบก็ได้ มันก็เสียงมันก็แบบเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เคาะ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 ไปเรื่อยๆบางทีเนี่ย ย่านอนอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
แววตาเหลือบมองไป ผมให้พี่ทุกคนเนี่ยนะครับที่ฟังอยู่ให้คิดภาพตามนะครับมันจะเป็นหน้าต่างไม้จะเป็นกระจกใหญ่ๆจะมีป่าทึบอยู่
ครับ อืม ครับ
จู่ๆนะครับย่าก็รู้สึกว่าเหมือนเห็นเงาครับยืนอยู่ตรงหน้าต่าง
อืม
เงาแบบยืนมองเหมือนแบบมองแวบนึงอะครับเหมือนแบบหางตามันเห็นแวบนึงแต่พอหันไปมองเต็มๆปุ๊บหายไปแล้ว
อืม
ไม่มีเลย
ครับ
ตอนนั้นย่าก็ตกใจก็คิดว่าตัวเองอะตาฝาด คิดว่าตัวเองอาจจะตาฝาด คืนนั้นก็เลยรีบนอนเลยครับห่มผ้าจู่ๆเสียงเคาะมันมาเต็มเลยครับเสียงเคาะตึ้งตึ้งตึ้งเหมือนเคาะทั่วบ้านไปหมดตอนนั้นย่าผมก็กังวลกระวายกลัว
อืม
กลัวไปหมดไม่รู้ควรทำยังไงเพราะปู่ก็ยังไม่กลับมาสักที จนผ่านไปได้สักระยะเสียงก็เริ่มหายแม้แต่รู้สึก เงาหรืออะไรก็หายแต่สิ่งที่ยังรู้สึกได้ก็คือรู้สึกระแวงว่ามีคนแอบมองตลอดเวลารู้สึกว่าเหมือนมีคนมองมาตลอดจับจ้องเราตลอดขนาดอยู่ใต้ผ้าห่มครับ
อืม
ก็ยังรู้สึกว่ามีคนมองเราตลอดเลยครับ
อืม <clears throat>
แล้วก็ผ่านไป สักพักใหญ่ๆเลยอันนี้คือ ย่าเริ่มจะหลับแล้วครับจนได้ยินเสียงเปิดประตู ย่าคิดว่าอุ๊ยปู่กลับมาแล้วหรออาจจะคิดว่าปู่กลับมาแล้ว ก็เลยแกล้งนอนครับแกล้งนอนเหมือนว่าแกล้งหลับ
อืม
กลัวปู่มาเห็นแล้วคิดว่ายังไม่นอน
ครับ
ก็เลยแกล้งหลับหันข้างครับหันข้างไปอีกฝั่งหนึ่ง เสียงก็เปิดประตูมาเอียด
อืม
เสียงค่อยๆเดินมาทีละก้าวทีละก้าวเสียงจะดังเอียดอาดเอียดอาดเพราะว่าเป็นบ้านไม้ครับ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงตรง หน้าประตู
อืม
ห้องของคุณย่าครับ
ครับ
เสียงนั้นก็เปิดขึ้นมาครับเป็นเสียงประตูเปิดแต่ไม่มีเสียงปิดนะครับ
อืม
เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงใต้ตีนของคุณย่าครับใต้เท้าของคุณย่าครับขออภัยครับ แล้วจู่ๆ คุณย่าก็รู้สึกว่าเหมือนมีเสียงดังฟุบ อยู่ข้างๆกับคุณย่าครับ
อืม
เสียงดังฟุบเหมือนคนนอนเลยครับ
สิ อืม
แต่ปกติแล้วนะครับคุณปู่ถ้ากลับมาหรือมาถึงมักจะกล่าวตลอดแบบกลับมาแล้วน่าจะตะโกนลั่นบ้านเลยครับ
อืม ครับ
ไม่ว่าคุณย่าจะหลับหรือไม่หลับก็จะตะโกนบอกตลอด แต่รอบนี้ครับไม่มีเงียบสงบ
อืม
พอผ่านไปสักพักคุณย่ารู้สึกว่าเหมือนมืออันนั้นนะครับมันมากอดที่ท้องคุณย่า
อืม
มือนี่เย็นเฉียบเลยครับ แต่คือตอนนั้นไฟมันมืดครับมองไม่เห็นว่าเป็นมือของใคร ไฟมืดตึ๊บคุณย่าก็คงคิดว่าอาจจะเป็นคุณปู่อาจจะแบบมาเงียบๆอาจจะคิดว่าไม่อยากรบกวนเรา
อืม
ตอนนั้นคือคุณย่ารู้สึกแบบมันแปลกมากมันรู้สึกกังวลกระวายรู้สึกแบบมือเขาเย็นมากเย็นสุดๆเลยคือขนาดใส่เสื้อหนาๆแล้วคือมันแบบเหมือนความเย็นมันทะลุมาเลยครับ
<clears throat> ครับ
คุณย่าก็เผลอหลับไปเลยครับตอนนั้นก็พอรู้สึกว่าก็รู้สึกปลอดภัยด้วยอาจจะคิดว่าเป็นคุณปู่ก็เลยนอนเลย ก็หลับไปได้พอตื่นเช้ามาครับ
อืม
ตื่นขึ้นมาครับพี่ป๋องเชื่อไหมว่า คุณย่าไม่เห็นใครเลยครับ
อืม
แม้แต่ตรงที่รู้สึกว่ามีคนนอนอยู่ก็ไม่รู้สึกว่ามีคนนอนเลย
ครับ อาๆๆ
ประตูข้างหน้าก็เปิดเอาไว้อยู่ห้องคุณย่าก็เปิดเอาไว้อยู่
ครับ อืม
คุณย่าก็เลยเดินออกไป ประตูตรงหน้าห้องก็เปิดไว้อยู่คุณย่าก็เลยพูด ว่าอาจจะเป็นทำไมถึงออกไปจากบ้านทำไมถึงไม่ปิดประตู
อาๆๆ
ออกไปไหนมาไหนไม่ถึงไม่ปิดประตูเลยอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
เพราะว่าบ่นไงอาจจะคิดว่าคุณปู่จะไปหาเพื่อนหาปู่ไงตอนเช้า
อืมๆๆ
คุณย่าก็เลยทำอาหารรอเอาไว้ครับทำอาหารรอคุณปู่เผื่อคุณปู่จะกลับมา
อืม
หลังจากไปหาเพื่อนก็ทำอาหารรอไว้ อาหารเมื่อเย็นนี่ยังไม่มีการถูกกินเลยนะครับที่คุณย่าทำเตรียมเอาไว้
อืม ครับ
ไม่มีการถูกกินเลยคุณย่าก็งง แต่ว่าทำอาหารส่วนตอนเช้าไว้ก็ไปข้าวเก่าก็เลยเอาไปอุ่น เอามานี่
อืม
หลังจากที่ผ่านไปประมาณชั่วยามกว่าๆปู่ก็กลับมาครับ
ครับ
คุณย่าก็เลยถาม หายไปไหนมาทำไมถึงเปิดประตูค้างเอาไว้เนี่ย
อื ม
เปิดประตูค้างเอาไว้ทำไมเนี่ยวันหลังก็ปิดประตูด้วยคุณปู่ก็
ครับ
ฮะ งง คุณปู่ก็ถามบอก ใครเปิด
อืม
ใครเปิดไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิด ก็เถียงครับเถียงสู้กันเลยตอนนั้นก็ย่าก็เถียงกลับก็คือเอ้าก็มาเปิดอยู่เนี่ยประตูเปิดเอาไว้เนี่ย
อืม ครับ
ตื่นเช้ามาไม่มีคนอยู่เลยเนี่ย ปู่ก็เถียงเหมือนเดิมนะครับคือไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดจนกระทั่ง
อือๆ
ปู่ก็เลยพูดว่า ก็เมื่อคืนเนี่ยไปกินเหล้ากับเพื่อนนอนเลยเมาเลยนอนอยู่บ้านเพื่อนจะมาเปิดได้ยังไง
อืม
บอกไม่ได้เปิด คุณย่าก็เลยพูดขึ้นมาว่าเอ้า ก็เมื่อคืนเนี่ยยังมานอนกอดอยู่เลย
เออ
คุณปู่เอ้าคราวนี้คุณปู่ยิ่งงงเลย
ครับ
คุณปู่เลยถามอะไรนะอีกที คุณย่าบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยมันนอนกอดลูบท้องอยู่เลย
อืม
คราวนี้คุณปู่เริ่มแบบใจตกแล้วครับวิตกกังวล
ครับ
แล้วครับตอนนั้น ก็เลยแบบ ให้ย่าเล่าให้ฟังย่าก็บอกเนี่ยเจออย่างนี้มีเสียงนู่นเสียงนี่รู้สึกเหมือนมีคนมองบ้างอะไรอย่างนี้เรื่องนี้คุณปู่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าคืนนั้นได้กลับหรือไม่กลับ
อืม อือๆ
ก็เลือกที่จะ ขอ ออกไปเลยครับก็คือเหมือนแบบย่าเขาก็สงสัยตกลงว่ากลับหรือไม่กลับเพราะว่าปู่ไม่ยอมบอกเพราะว่าปู่ก็พูดไปแล้วว่าไปกับเพื่อนแต่รอบดึกเขาก็ไม่ยอมบอกสรุปย่าก็เลยงงกว่าเก่า
อืม ครับ เออๆครับ
แล้วสรุปว่าใครสรุปว่ากลางคืนใครอยู่กับเรา
เออๆๆ
ย่าก็คิด ปู่เขาบอกไม่ต้องคิดมากครับปู่ก็เลยไปหาเพื่อนสนิทครับ
อืม
เพื่อนสนิทนี่จะเป็นคนเล่นของขลังเก่งมากเลยครับก็เกี่ยวกับของขลังอะไรต่างๆปู่ก็เลยไปปรึกษากับเพื่อนครับว่าควรทำยังไงดี
ครับ อืม
ตัดมาที่ย่าครับ
อืม
ย่าก็ได้แต่คิดสงสัยว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยคืออะไร
ครับ
ช่วงเย็นครับช่วงตอนกำลังอาบน้ำอยู่ ตอนที่ย่ากำลังราดน้ำอยู่อะครับความรู้สึกเหมือนว่า เหมือนมีคน มาลูบ
อืม
ตรงหัวครับลูบหัวลูบหลัง
ครับ
เหมือนว่าเขาพยายามจะเอามือแบบมาลูบตรงท้องให้ได้เลยครับ
อือๆๆ
เหมือนว่าพยายามเนี่ยจะอยู่ระหว่างเอวอยู่ระหว่างเอวครับเหมือนเอามือเนี่ยพยายามจะมาลูบตรงท้อง
อืม
ตอนนั้นย่าก็รีบสะบัดขึ้นมาเลยครับตกใจ แต่ลืมตามาไม่มีใครเลยครับคือทุกอย่างโล่งทุกอย่างปกติว่างเปล่า พอมาตกดึก ตอนนั้นย่าก็ ใจสองใจอะครับกลัวก็กลัวแต่ก็ง่วงก็ง่วง
ครับ
ก็เลยไปปูผ้าที่นอนกางมุ้งอะไรปกติทุกอย่างเลยครับ ก็เลยนอนได้สักพักหนึ่งมันก็มาอีกเหมือนเดิมครับพี่ก็คือเป็นเสียงเคาะตึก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 
อืม
แต่เสียงที่มันมาอีก ที่มันไม่เหมือนเดิมก็คือมันจะมีเสียงเป็นเสียงคำว่า หิว
หือครับ
หิว หิว เป็นเสียงคำว่าหิวหิวครับ
อือๆ
ก็คือตอนนั้นย่าก็ รู้สึกว่ามันไม่น่าใช่หูฝาดแหละ
เออ
มันไม่เป็นอะไรสักอย่างคือย่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่กลัวผีมากๆครับ
ครับ
พ่อบอกมาเป็นคนที่กลัวผีมากๆตอนนี้ก็เลยแบบกังวลกระวายแล้วห่มผ้าเลยครับห่มผ้าคลุมหัวเลย
อืม
ความรู้สึกคนมองเสียง มาหมดเลยครับ
ครับ
จนกระทั่งมันมีเสียงดัง ตุ๊บ ดังมากๆครับอยู่ข้างหน้า
อืม
ย่าผมก็เอาตาเนี่ยหลีมองนิดนึง สิ่งที่ย่าผมเห็นเนี่ย เห็นเป็นรูปเงาครับ
อืม
สามเงาอยู่ข้างหน้านั่งคุกเข่าอยู่สามเงา
ครับ กี่เงานะ
สามเงาครับนั่งคุกเข่าอยู่ข้างหน้าใช่ครับ
สามสามเงานะอืม
นั่งคุกเข่าอยู่ข้างหน้าสามเงา
ครับ
ตอนนั้นย่าผมเพราะว่ามันก็มืดด้วยผมมองไม่ค่อยเห็น
ครับ
ย่าผมก็ตกใจเลยครับตอนนั้นน่าจะกรี๊ดลั่นบ้านเลยครับ
อืม
คือเงานั้นนั่งอยู่เฉยๆครับคือเหมือนแบบ เหมือนจ้องมองย่าไม่หยุดเลยครับ
ครับ
เสียงมันก็แบบหิว หิว หิวอยู่อย่างนั้นนะครับ
อืมอือๆ
ย่าก็ตะโกนลั่นแบบช่วยด้วยช่วยด้วยเพราะว่าตอนนั้นบ้านมันก็อยู่ไกลคนมากๆอยู่ในโซนแบบ
ครับ
ในโซนป่าด้วยครับ
อืม
จนเหมือนว่ามันเป็นอะไรแบบ มันเหมือนฟ้าเป็นใจครับจู่ๆปู่ก็มาพอดีครับกลับมาพอดี
เออ
กลับมากับเพื่อนสนิทครับปู่ก็รีบเปิดประตูปุ้มเข้ามาได้ยินเสียงย่าร้องตะโกนด้วย ก็เลยรีบเปิดมาดูว่าย่าเป็นอะไรย่าเป็นอะไร ตอนนั้นย่าก็ร้องไห้ขวัญเสียไปหมดพูดเลยไม่ถูกไม่รู้เรื่องเลย
อืม
เพื่อนของปู่เนี่ยครับก็เขียนยันเอาไว้ครับก็จะเป็นผ้ายันสีแดงตอนนั้นยังไม่มีการเขียนไออักขระนะครับก็ไปเอามาจากวัด
อืม ครับ
เพื่อนของปู่ก็เขียนเองนะครับก็เขียนยัน
อืม
อักขระเอาไว้แล้วก็มาแปะไว้ตรงหน้าห้องครับ
ครับ
ทุกอย่างก็ย่าก็รู้สึกแบบผ่อนคลายรู้สึกดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนทำให้ รู้สึกปกติขึ้นครับ
อืม <coughs>
ปู่ก็เลยถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไรโดนอะไรมา ย่าก็เล่าให้ฟังว่า ผีหลอกผีหลอก มันมายืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยสามตัวเลย
อืม ครับ
ยืนอยู่ข้างหน้าเต็มเลย ตอนนั้นคือย่าคุมสติไม่อยู่แล้วคือแบบ กลัวก็กลัวร้องไห้ก็ร้องไห้แต่ก็แบบ
อืม
เราต้องเล่าให้ฟังด้วย
ครับ
ปู่บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่นี่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เพื่อนปู่ก็เลยเอาพวก พระร่างของขลังเนี่ยมาให้เก็บเอาไว้
ครับ
ก่อนก็เอายันแปะเอาไว้ทั่วรอบบ้านเลยครับตอนนั้น ว่าย่ากลัวด้วย พอผ่านช่วงนั้นมาก็ไม่เจออะไรเลยครับช่วงนั้นยังไม่เจออะไรเลย
อืม ครับ
จนมาใกล้ถึงช่วงที่จะคลอดครับเป็นช่วงที่จะคลอดพี่ชายของพ่อผม
อืม ครับ
พี่คนแรก จนนั้นก็ใกล้คลอดแล้วไปเรียกหมอตำแยก็เขาก็ไปตามหมอตำแยเนี่ยเอ้ยเขาจะใกล้คลอดแล้วใกล้คลอดแล้วหมอตำแยก็รีบมา เตรียมคลอด หลังจากที่คลอดอะไรเสร็จสรรพทุกอย่างก็ปกติเลยครับก็ได้พี่ชายคนแรกออกมาคลอดปกติทุกอย่างเลย
อืม ครับ
ปู่ก็เลยได้กลับมาดู ลูกชายคนแรกครับมาดูลูกชายคนแรก
อืม
ก็เอ็นดูอะไรอย่างนี้ครับ จนย่าเนี่ยเล่าให้ฟัง ตอนที่คลอดอ่ะ เห็นพวก ผีสางเต็มไปหมดเลยแบบเป็นผีแบบ
อืม
มันนั่งมองอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออครับ
จน ย่าเนี่ยได้มีโอกาสได้ถามกับ ทางฝั่งของหมอตำแยหมอตำแยก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นพวกลูกน้องผีปอบมัน
อะฮะ ครับ
น่าจะเป็นพวกลูกน้องผีปอบมันผีปอบมันน่าจะได้กลิ่นพวกคาว
อืม
อยากกินรกอะไรอย่างเงี้ยได้กลิ่น
ครับ
ให้น่าจะให้ลูกน้องมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
น่าจะเป็นพวกผีปอบอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ครับ
พอย่าได้ยินย่าก็กลัว พอปู่ได้ยินอีกปู่ก็เลยไปปรึกษาเพื่อน อีกครับ เพื่อนก็เลยแนะนำให้ มาเรียนวิชาอาคมกับแกครับ
อืม ครับ
เพราะว่าถ้ามีอะไรก็สามารถใส่อักขระกับพวกมีดหมอได้แล้วไปไล่ฟันเลยหรือ
อือฮึ
พวกดินปืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ย่าก็ ยังรู้สึกมีคนมองตลอดเวลาเหมือนเดิมครับ จน
อืม
มีกระทั่งครั้งหนึ่งอะที่มันหนักเข้า เสียงเคาะประตูบ้างเสียงหิวบ้างเสียงตะโกนเนี่ยแบบอยากเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จน ย่าทนไม่ไหวครับก็เลยตะโกน ด่าเลยครับขออนุญาตนะครับ
อืม ครับ
ว่ามึงมายุ่งอะไรกับกูทำไมลูกของกูเดี๋ยวกูจะสาปส่งอะไรอย่างเงี้ยพูดแบบไล่ครับพูดเหมือนว่าพูดไล่อ่ะพูดไล่ประมาณนั้นนะครับไม่ให้มายุ่งกับลูกของตนนะครับ
เออๆ อืม
บอกเนี่ยลูกกูอะไรประมาณนี้ครับจู่ๆเสียงก็หายไปเลยครับ
อืม
เสียงก็หายไปเลย ตั้งแต่นั้นมาปู่ก็เลยไปเรียนวิชาพวกของขลังของอะไรกับ
ครับ
ปู่กับเพื่อนปู่เลยครับเพราะว่าเอาไว้ปกป้องเนี่ยเพราะว่าพักนี้คือมันแรงครับของแรงมากช่วงนี้แบบ
อืม ครับ
พวกสมัยก่อนเขาจะบอกว่าพวกผีบ้านผีอะไรมันแรงครับ
อืม ครับ
เออ ก็เลยเดี๋ยวไปเรียนพวกวิชาเรียนพวกวิชาอาคมเอาไว้เผื่อปกป้องทางบ้านปกป้องครอบครัวด้วยอะไรอย่างนี้เพราะว่า
อืม อืม
ตัวเองก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยู่แล้วทำงานหนักขึ้นด้วยเพราะเกี่ยวกับลูกด้วยครับ
ครับ
ก็เลยต้องทำงานหนักมากขึ้น
อืม
เรื่องร้ายๆมันผ่านมาก็เลยไม่เจอเลยเพราะว่ามีปู่ที่คอยแบบดูแลตลอดทำให้ย่าก็สบายใจขึ้นเยอะครับ
อืมๆครับ
ปัจจุบันแม้แต่ลูกคนที่สองมาถึงพ่อผมอะไรก็ไม่เจอเลยครับก็ไม่มีเลยย่าก็ไม่เจอเรื่องอะไรแบบ
อืม
อะไรร้ายๆอย่างนี้อีกเลยตั้งแต่ปู่
ครับ
หัดไปเรียนพวกอาคมเรียนของขลัง
อืม
เรียนพิธีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ปู่ผม
ครับ
เก่งกล้าขึ้นเลยรู้วิชาต่างๆว่าควรทำยังไงปราบยังไงก็เลย
อืม
ตั้งแต่นั้นมาย่าก็เลยไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆเลยครับ
ครับ
ใช่ครับเรื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้นะฮะ
อืมเอ๊ะ
ข้อมูลอาจจะไหลๆเวียนบ้างครับเพราะว่าอาจจะหลงลืมบ้างมันนานมากแล้วฮะ
ครับ อันนี้เข้าใจเลยเข้าใจเลยเพราะเป็นเรื่องที่ย้อนกลับไปนานมากนะครับบอยพี่บองถามหน่อยแต่ว่าก่อนจะถามบอยนะ
พอเล่าให้ฟัง ได้ครับ
ต้องชมคุณพ่อน้องทัศน์เลยฮะบอยเขาส่งข้อความมา ผมอ่านแล้วผมก็เฮ้ยเออเขาก็รู้นะในสิ่งที่บอยบอกนะฮะเขาบอกว่ารับฟังจากวิทยุพื้นฐาน ตรงถนนเลี่ยงเมืองฮะจังหวัดนนทบุรีเสียงดัง เสียงดังชัดเจนครับพี่ป๋องเขาบอกว่ามาลูบท้องเนี่ยน่าจะเป็นผีปอบหรือเปล่า
เออใช่ครับใช่ครับ
ใช่ เนี่ยข้อความเนี้ยส่งมาแล้วก็ตรงกับสิ่งที่บอยบอกก็คือ
ใช่ ใช่ครับผีปอบครับ
คราวเนี้ย ใครเราเป็นคนส่งมา ตอนนั้นน่ะย่าหรือว่าปู่หรือว่าใครได้ให้ข้อมูลบอยไหมฮะว่าใครอะส่ง
คนที่ให้ข้อมูลจริงๆคือคุณปู่ครับ
อืมอืม
คุณปู่เล่าให้กับพ่อฟังครับสมัยเด็กๆพ่อก็จดจำเอาไว้ปู่ผมเนี่ยเสียไปนานแล้ว
ครับ เออ ครับ
แล้วพ่อก็จดจำมาได้พ่อก็บอกอาจมันอาจจะลืมเลือนมาบ้างผมก็เอาจริงมันยังมีอีกแต่ผมก็ยังจำไม่หมดครับก็เอาคร่าวๆที่ตัวเองยังจำได้อยู่ในตอนนี้
เออ ครับ เออแล้วตอนนั้นน่ะวิญญาณปอบคือเขามาเองหรือว่ามีใครส่งมา
อย่างที่พ่อฟังเนี่ยปู่บอกว่าเหมือนเป็นพวกลูกน้องปอบนะครับที่หมอตำแยบอกคือเหมือนว่าเป็นพวกบริวารที่เหมือนจะมีอ่ะเหมือนจะพูดเหมือนจะมีอ่ะเป็นจะปอบชั้นบอสชั้นผู้น้อยกับชั้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลย
ครับ อืมครับ เออ ครับ เออ ครับเออๆๆคราวเนี้ยเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงผู้ชายหรือผู้หญิง
เป็นเสียงผู้หญิงครับเสียงจะออกแก่แก่แก่หน่อยครับ
เสียง อืมครับเป็นเสียงผู้หญิงที่บอกว่าหิวนะและคราวนี้ที่ว่าเห็นเป็นเงา3ตนน่ะที่มานั่งอะมานั่งคุกเข่าอะนะ
ใช่ครับ
เงา3ตนที่ว่าเนี่ยตอนข้อมูลถูกพูดถึงไหมครับว่าเงาที่เห็นเนี่ยเป็นเงาผู้ชายเป็นเงาผู้หญิง
เอออันนี้ไม่ได้บอกพูดถึงแต่ถ้าย้อนไปก็คือเป็นบริวารผมคิดว่าน่าจะเป็นบริวารของปอบอะแต่ไม่ทราบว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ว่านั่งคุกเข่ายกนั่งคุกเข่าแบบนั่งคุกเข่ามองเลย
ครับ ครับ อืม ครับ เออ
คือนั่งคุกเข่ามองเลยสามเงาอยู่ข้างล่างครับนั่งคุกเข่ามองอยู่ใต้ตีนเลยคือใครขยับอีกนิดเดียวก็ชนตีนกันแล้วอะครับ
ครับ เออๆๆครับอืมแต่ข้อมูลหนึ่งที่บอยเล่านึกว่าฟังนะเรื่องของความเชื่ออันนี้ผมไม่แน่ใจที่เมื่อกี้บอยบอกว่าท้องแรกของผู้หญิงเนี่ยคือความเชื่อมันเหมือนกับว่าเด็กกำลังจะจบปริญญาตรี
ชนเท้ากันแล้วอะครับ
คนกำลังจะแต่งงานคนกำลังจะบวชเป็นแบบนั้นไหมบอยคือถ้าท้องแรกไม่ควรจะออกไปไหน หมายถึงว่า ไปทำธุระปะปังที่ไหนไหมไม่ควรจะออกไปไหนไกลไหมควรจะอยู่กับบ้านไหมอันนี้คือเป็นเหรอ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่า
ครับ
เหมือนพ่อผมก็เชื่อตอนที่พ่อผมเนี่ยท้องพี่ชายผมพ่อผมไม่ให้ออกบ้านเลย
ครับ
พ่อผมไม่นอนใช่ครับพ่อผมไม่อยู่ในบ้านเลยคือข้าวอะไรพ่อผมมาเตรียมให้เองเลย
เออ ครับอื
ไม่ยอมไม่ออกไปไหนทั้งนั้นเพราะว่าปู่ก็กำชับเคยปู่ฟังมาจากปู่เองเนี่ยแล้วตอนนั้นเหมือนย่าก็ไม่รู้เรื่องด้วยเพราะไม่ได้ฟังมาจากใครก็เลยออกไปข้างนอก
ม ครับ เออ ครับ
ใช่ครับ
อืมคือถ้ามองในแง่ของกุศโลบายก็เป็นไปได้ว่าไม่อยากให้คนท้องคนไส้เนี่ยออกไปข้างนอกเพราะมันสุ่มเสี่ยงต่อความเป็นอันตรายนึกออกไหมแต่ถ้าพูดถึงเรื่องผีอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องความเชื่อหนึ่งนึกว่าฟังนะนอกจากที่เมื่อกี้ผมบอกไปนะว่าน้องบอยเคยได้ยินใช่ไหมว่าคนที่เพิ่งเรียนจบ
ใช่ครับ ใช่
คนที่กำลังจะแต่งงานคนที่กำลังจะบวชแม้กระทั่งคนที่ท้องแรกก็ไม่ควรออกไปทำอะไรแบบเนี้ยหมายถึงออกไปทำธุระปะปังออกไปไหนไกลแบบเนี้ยมันก็สุ่มเสี่ยงต่อการได้รับอันตรายหรือว่าสุ่มเสี่ยงจากการที่ผีสางจะมาเอาตัวอะไรแบบนั้นเนาะ
ใช่ครับ
เออครับอ้าวนั่นก็เป็นหนึ่งความเชื่อนึกว่าฟังนะฟังแล้วก็ลองใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณดูก็แล้วกันก็เป็นความเชื่อซึ่งเรามักจะถูกการบอกกล่าวถูกเล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วอะครับอืม
ใช่ครับ ใช่ครับพ่อผมก็เลย
ครับ
อันนี้พ่อผมก็เลยมาฝากบอกทุกคนว่า ถ้าใครที่ท้องอยู่หรือว่าอะไรอย่างงี้ก็
เออ
ไม่ถ้าไม่ออกไปไหนก็ไม่ควรนะครับเราอย่าไปคิดแต่เรื่อง
เนาะ เนาะ ครับ
สิ่งลี้ลับไม่คิดแต่
อืม
สิ่งรอบกายบ้างเพราะว่าช่วงนั้นเราอ่อนแอที่สุดครับอาจจะมีคนที่ไม่
ถูกต้อง เนาะ
เดี๋ยวหวังอะไรหวังร้ายกับเราอะไรอย่างนี้ครับคือต้องระวังด้วยอ่ะอันนี้ก็ฝากบอกทุกคนนะครับห่วงทุกคนนะครับขอบคุณครับ
อืม นะ อ้าวได้เลยบอยอ้าวขอบคุณมากบอย
ครับขอบคุณพี่ป๋องนะครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะ ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ